สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษา ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่ทางเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นที่ดินส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่ามีการ ไปใช้เป็นทางสาธารณะมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นที่ส่วนบุคคลตรงนี้นะครับ มีการใช้ เป็นทางสาธารณะมากว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยจะถือว่าเป็นทางสาธารณะหรือไม่ หรือว่าเป็นทรัพย์สินสาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือไม่นะครับ โดยคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับที่ อ หนึ่งเจ็ดเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเขาได้ วินิจฉัยในประเด็นนี้เอาไว้นะครับ ก็คือว่า เนื่องจากว่า มีเอกชนนะครับ มีเอกชนเนี่ยไปก่อสร้างโครงเหล็กนะครับ เป็นโครงเหล็กชั้นเดียวทับที่ดินส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งที่ดินส่วนบุคคลเนี่ยมีการใช้มานานแล้วนะครับ มากกว่า ยี่สิบ ปีที่เขาใช้สัญจรเป็นทางสาธารณะ แต่ว่าเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ แล้วเอกชนเนี่ยก็ไปสร้างโครงเหล็กทับที่ดินดังกล่าวนะครับ โดย เขาก็อ้างว่าเขาครอบครองมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว โดยสุจริต โดยสงบและเปิดเผยนะครับ หลังจากที่ไปสร้างไว้เนี่ย ครอบครองมากว่า ยี่สิบ ปี โดยสุจริตเปิดเผยนะครับ ซึ่งศาลได้วินิจฉัยแล้วนะครับว่า ถึงจะไปครอบครองไว้โดยเปิดเผยเกินกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ไม่อาจจะอ้างความสุจริตและอายุความเนี่ยขึ้นต่อสู้กับแผ่นดินในเรื่องของทรัพย์สินอันเป็นสาธารณะของแผ่นดินได้ตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อยหก แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยการฟ้องคดีต่อศาลแพ่งให้ทางดังกล่าวเป็นทางสาธารณะสาธารณะ และศาลอุทธรณ์ก็ได้พิพากษายืนคดีถึงที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่ที่ส่วนบุคคลแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นทางเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ นะครับ จึงไม่มีสิทธิ์นะครับในการที่จะเอกชนเนี่ยจะไปก่อสร้างอาคารลุกล้ำทางสาธารณะแต่อย่างใด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีนี้นะครับ กรณีที่เป็น ที่ดินสาเป็นที่ดินเป็นทรัพย์สินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเนี่ย นะครับ ผู้ใดก็ไม่สามารถที่จะไปครอบครองได้นะครับ ถึงแม้จะไปสร้างโครงเหล็ก ทับที่ดินดังกล่าว แล้วก็ครอบครองโดยเปิดเผยมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็ไม่อาจจะอ้างเอาความสุจริตในเรื่องนี้เนี่ยไปต่อสู้หรือว่าไป ครอบครองสาธารณสมบัติของแผ่นดินดังกล่าวได้นะครับ แล้วก็ทางส่วนบุคคลเนี่ยถ้ามีการใช้ เป็นประโยชน์ในการในทางสาธารณะใช้สัญจรไปมามากกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยก็ถือว่า เป็นที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินแล้วนะครับ